การเสด็จเยือนจีนครั้งเดียวกับ สามสิบ สถานการณ์สะท้านโลก การเดินทางที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง คุณอาจคิดว่าเป็นเพียงการเดินทางทางการเมือง แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัสดางยมนาค หรือเอ็ดดี้นักวิชาการอิสระได้โพสต์บทความผ่าน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับการเสด็จเยือนจีนครั้งเดียว ซึ่งสร้างความสนใจอย่างมาก เนื่องจากมันไม่ใช่เพียงการเดินทางทางการเมือง แต่เป็นการเปิดเผยถึง สามสิบ สถานการณ์ที่สะท้านโลก และสะท้อนถึงความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศ แต่ทำไมการเดินทางครั้งนี้ถึงสำคัญมาก การเปลี่ยนแปลงในการเมืองภูมิภาค การเสด็จเยือนจีนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเดินทางขององค์พระประมุข แต่เป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในการเมืองภูมิภาคที่สำคัญเช่นการเชิญชวนไทยและเขมรเข้าร่วมสัญญาสันติภาพและการแยกย้ายที่นำไปสู่การวางทุ่นระเบิดของเขมร ความขัดแย้งระหว่างไทยเขมร การเสด็จเยือนครั้งนี้เปิดเผยถึงความขัดแย้งระหว่างไทยและเขมรที่ลึกซึ้งซึ่งส่งผลต่อทหารไทยและนโยบายการเมืองของทั้งสองประเทศ บทบาทของสหรัฐอเมริกาการประกาศของประธานาธิบดีสหรัฐในการใช้กำแพงภาษีเพื่อข่มขู่ไทยแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐและการที่ไทยต้องรักษาสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐ และนี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาดไป กลยุทธ์การเดินเกม สมดุลเชิงลึก ไทยไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่งแต่ใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มน้ำหนักของจีนในสมดุลสองขั้ว โดยใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือทางการทูต ทุนทางสัญลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์มีทุนทางสัญลักษณ์ที่สูงซึ่งช่วยสร้างมูลค่าและน้ำหนักในการเจรจาทางการทูตให้ไทยดูใหญ่เกินกว่าขนาดเศรษฐกิจจริง คุณคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์มีบทบาทสำคัญในการเมืองหรือไม่ มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็น การใช้ Soft Power จีนใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือในการขยายพลัง Soft Power ในความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่งช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคงและเพิ่มความน่าเชื่อถือ การเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาการเสด็จเยือนครั้งนี้สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างจีนและสหรัฐในการเป็นพันธมิตร ซึ่งจีนแสดงให้เห็นว่าเป็นเพื่อนที่มั่นคงและไม่ทิ้งเพื่อนไว้กลางทาง แต่ทำไมจีนถึงให้ความสำคัญกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาก การเป็นตัวคูณความน่าเชื่อถือ จีนมองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่มีอายุยืนยาวและมั่นคง ซึ่งช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือในความสัมพันธ์ไทยจีน การสร้างภาพลักษณ์การเสด็จเยือนครั้งนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ของจีนว่าเป็นพันธมิตรที่แน่นอนและไม่ทิ้งเพื่อนไว้กลางทาง ซึ่งตรงข้ามกับภาพที่สหรัฐแสดงให้เห็น สุดท้ายนี่คือคำถามสำคัญ บทบาทของไทยในการเมืองโลก ไทยกำลังใช้กลยุทธ์การเดินเกม สมดุลเชิงลึก เพื่อรักษาสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐและสร้างภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ของตนเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของไทยในการเมืองโลก คุณคิดว่าไทยจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐได้อย่างยั่งยืนไหม มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็น